สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการข่าวสยามโฟกัสไทม์ TV online นะครับรายการที่จะนำเสนอข่าวสารความเคลื่อนไหวต่างๆทั่วทั้งประเทศนำมานำเสนอต่อคุณผู้ชมนะครับจากทีมข่าวคุณภาพช่วงโฟกัสข่าวเด่นวันนี้คุณผู้ชมเช่นเคยยังคงมีประเด็นข่าวสารหลากหลายประเด็นข่าวสารที่เกิดขึ้นความเคลื่อนไหวต่างๆไม่ว่าจะเป็นความเคลื่อนไหวของหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาสังคมรวมถึงพี่น้องประชาชนต่างๆกิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นศิลปวัฒนธรรมประเพณีต่างๆหรือแม้กระทั่งปัญหาปากท้องความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะครับทางทีมข่าวสยามโฟกัสไทม์ก็จะลงพื้นที่ไปทำข่าวสารต่างๆเป็นตัวกลางในการประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับเพื่อนำไปสู่การแก้ไขปัญหาที่ดีขึ้นวันนี้จะมีประเด็นข่าวสารอะไรที่น่าสนใจบ้างนั้นไปติดตามครับ
นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์พร้อมด้วยนายนราพัฒน์แก้วทองผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นายบุญยฤทธิ์กัลยาณมิตรปลัดกระทรวงพาณิชย์และคณะอีกหลายท่านได้ร่วมกันลงพื้นที่ตรวจราชการและพบปะเกษตรกรและประชาชนในกลุ่มพื้นที่จังหวัดพิจิตรซึ่งมีนายศิริรัตน์ชุมอุปการผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรนายพิชัยเมืองมัจฉาพาณิชย์จังหวัดพิจิตรนายวีระชัยเข็มวงเกษตรจังหวัดพิจิตรพร้อมทั้งหัวหน้าส่วนราชการอีกหลายท่านร่วมให้การต้อนรับเพื่อติดตามงานและประชาสัมพันธ์ผลการดำเนินโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวเพื่อส่งเสริมให้กลุ่มเกษตรกรวิสาหกิจชุมชนโดยเฉพาะผู้ประกอบการรุ่นใหม่ให้รู้และเข้าถึงการจำหน่ายสินค้าด้วยระบบออนไลน์เพื่อเป็นช่องทางในการค้าขายและการส่งออกอีกทั้งเปิดเผยนโยบายว่าคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติมีมติเห็นชอบโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวฤดูการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทั้ง ห้า ชนิดแล้วจะเริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไปพร้อมมาตรการส่งเสริมอาทิการชะลอการขายข้าวในช่วงที่ผลผลิตออกมากจะมีเงินชดเชยให้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อตันค่าบริหารจัดการและปรับปรุงคุณภาพรายละไม่เกิน ยี่สิบ ไร่ไร่ละ หนึ่งพัน บาท
นะคะ ตามพรบ
นายคมสันจันรอดผู้อำนวยการสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดชุมพรเป็นประธานเปิดโครงการสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริตกิจกรรมสอดส่องและแจ้งเบาะแสร่วมกับผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองชุมพรผู้อำนวยการกองวิชาการและแผนงานเทศบาลเมืองชุมพรวิทยากรจากสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดชุมพรณโรงแรมนานาบุรีอำเภอเมืองชุมพรจังหวัดชุมพรนางพันทิพย์เอี้ยวสกุลประธานชมรมกล่าวสำหรับคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติกำหนดให้สำนักงานปปช.ประจำจังหวัดทั่วประเทศดำเนินการป้องกันการทุจริตเชิงรุกด้วยการสร้างเสริมให้บุคคล และชุมชนมีจิตพอเพียงต้านทุจริตและจัดตั้งชมรมสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริตประจำจังหวัดเพื่อให้เกิดการรวมตัวกันของภาคประชาชนให้ความรู้ส่งเสริมให้เกิดการมีส่วนร่วมในการป้องกันการทุจริตถือเป็นโครงการตามยุทธศาสตร์ชาติว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตระยะที่สามในวันนี้โดยมีวัตถุประสงค์ให้ความรู้กับสมาชิกชมรมในเรื่องของราชกฤษฎีกาว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก อันเป็นกฎหมายที่ส่งเสริมให้ประชาชนได้รับทราบข้อมูลในการดำเนินงานของส่วนราชการในพื้นที่และเปิดโอกาสให้ประชาชนได้เข้ามามีส่วนร่วมในการดูแลในการใช้งบประมาณให้มีประสิทธิภาพและเกิดความคุ้มค่า
ครับ ในการบังคับใช้กฎหมายเนี่ยเจ้าพนักงานจราจรในช่วงเช้า
นายนันทวัฒน์เจริญวันปลัดจังหวัดกระบี่เปิดโครงการฝึกอบรมลูกเสือวิสามัญมัคคุเทศก์จังหวัดกระบี่ซึ่งมีนักศึกษาจากสถานศึกษาในสังกัดสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดกระบี่เข้าร่วมจำนวน ห้าสิบ คนจัดขึ้นวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม ถึงวันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ค่ายลูกเสือจังหวัดกระบี่เพื่อช่วยสร้างศักยภาพระเบียบวินัยและปลูกจิตสำนึกอาสาเยาวชนให้เป็นผู้มีความเสียสละเพื่อส่วนรวมเห็นประโยชน์ของผู้อื่นเป็นหลักในการร่วมกันพัฒนาประเทศทั้งนี้ด้วยความร่วมมือระหว่างสำนักการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดกระบี่สำนักงานลูกเสือแห่งชาติสโมสรลูกเสือจังหวัดกระบี่และศูนย์การศึกษานอกระบบตามอัธยาศัยจังหวัดกระบี่ทั้งนี้ด้วยนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการในการพัฒนาลูกเสือให้มีสมรรถนะด้านมัคคุเทศก์น้อมนำหลักสูตรจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ สร้างระเบียบวินัยและปลูกจิตสำนึกเพื่อสืบสานพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบในการขับเคลื่อนพัฒนาลูกเสือมัคคุเทศก์อย่างทั่วถึงให้ครอบคลุมทุกจังหวัดทั่วประเทศโดยนำร่อง แปด จังหวัดและขยายผลต่อไปอีก หกสิบเก้า จังหวัดนอกจากจะเป็นการพัฒนาทรัพยากรบุคคลในประเทศแล้วยังเป็นการสนับสนุนการท่องเที่ยวของประเทศอีกด้วย
จะเป็นกำลังที่สำคัญในการสนับสนุนการท่องเที่ยวของจังหวัดกระบี่
พันเอกพิทักษ์พลชูศรีผู้บังคับการกรมทหารพรานที่ ยี่สิบสอง ลงพื้นที่กองร้อยทหารพรานที่ สองหนึ่งศูนย์เจ็ด มุกดาหารโดยมีพันตรีบารมีภักดีบุรุษผู้บังคับกองร้อยทหารพรานที่ สองหนึ่งศูนย์เจ็ด หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ ยี่สิบเอ็ด ได้รายงานด่วนว่าหลังจากได้รับคำสั่งนำกำลังออกปฏิบัติการลาดตระเวนทางน้ำในแม่น้ำโขงด้วยเรือแอร์โบ๊ทความเร็วสูงเพื่อทำการเฝ้าระวังจับกลุ่มกลุ่มและปราบปรามกระบวนการลักลอบขนสินค้าเลี่ยงภาษีผิดกฎหมายซึ่งปัจจุบันมีการลักลอบขนส่งสินค้าทั้งส่งออกและนำเข้าผิดกฎหมายโดยไม่ผ่านพิธีศุลกากรกำลังขยายเป็นวงกว้างออกตามแนวชายแดน จากผลงานการจับกุมอย่างต่อเนื่องล่าสุดเจ้าหน้าที่กำลังลาดตระเวนมาถึงบริเวณริมฝั่งแม่น้ำโขงพื้นที่ชุมชนนาโปน้อยเขตเทศบาลเมืองมุกดาหารอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารพบเรือเหล็กติดเครื่องยนต์หางยาวแล่นเข้ามาจากฝั่งสปป.ลาวโดยอยู่บนเรือมีสินค้าเต็มลำเรือไม่ทราบชนิดคลุมด้วยผ้าใบและยังมีกลุ่มชายฉกรรจ์นั่งอยู่บนเรือสิบรายเตรียมแบกขึ้นท่าชุกโกดัง อยู่ริมโขงเห็นเรือเจ้าหน้าที่ไล่มาด้วยความเร็วสูงรู้ตัวว่าหนีไม่รอดจึงยอมจำนนตรวจสอบกลุ่มชายฉกรรจ์จำนวนเก้ารายซึ่งเป็นชาวลาวทั้งหมดตรวจสอบภายในเรือพบกล่องกระดาษข้างกล่องมีเครื่องหมายวงกลมเป็นสีแดงตรงกลางมีรูปพระจันทร์เสี้ยวสีขาวตัวอักษร เอช เอ แอล เอ แอล ตัวอักษรมีจำนวนสามร้อยเจ็ดสิบห้ากล่องกล่องละยี่สิบกิโลกรัมน้ำหนักรวม เจ็ดพันห้าร้อย กิโลกรัมมูลค่ากว่า สามแสน บาทจากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่ทราบว่าเป็นเนื้อวัวแช่แข็งถูกจับกุมได้จากประเทศที่สามซึ่งมีนายทุนเป็นชาวไทยสั่งนำเข้าฝั่งประเทศเพื่อนบ้านก่อนลักลอบเข้ามาข้ามโขงเรือหางยาวนำเข้าราชอาณาจักรตามแนวชายแดน ที่ชานชาลาทางเข้าสวนนงนุชพัทยาอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนายกำพลตันสัจจาประธานสวนนงนุชพัทยาพร้อมด้วยนายวัชรพลสารสอนรองผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานพัทยานายเอกสิทธิ์งามพิเชษนายกสมาคมนักธุรกิจและท่องเที่ยวเมืองพัทยานายสันเพชรสุภบวรเสถียรที่ปรึกษานายกสมาคมโรงแรมไทยภาคตะวันออกและนายนันทกรพัฒน้ำรอบอุปนายกสมาคมแหล่งท่องเที่ยวชลบุรีโดยมีตัวแทนผู้ประกอบการโรงแรมและตัวแทนแหล่งท่องเที่ยวเข้าร่วมอย่างพร้อมเพรียงนายกำพลตันสัจจาประธานสวนนงนุชพัทยากล่าวว่าสำหรับการเปิดศูนย์ข้อมูลนักท่องเที่ยวในครั้งนี้สวนนงนุชพัทยาร่วมกับททท.สำนักงานพัทยาเมืองพัทยาสมาคมธุรกิจและการท่องเที่ยวเมืองพัทยาสมาคมโรงแรมไทยภาคตะวันออกและสมาคมชมรมแหล่งท่องเที่ยวชลบุรีร่วมกันจัดตั้งศูนย์ข้อมูลนักท่องเที่ยว Tourist Information Center เพื่อนำโบรชัวร์ของสถานที่ต่างๆในเมืองพัทยามาจัดวางให้บริเวณทางเข้าสวนนงนุชพัทยาเพื่อให้นักท่องเที่ยวที่เดินทางมาท่องเที่ยวสามารถค้นคว้าข้อมูลการท่องเที่ยวที่พักร้านอาหารได้ด้วยเมืองพัทยามีสถานที่ท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากทั้งนี้เพื่อเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวในพื้นที่เมืองพัทยาและเศรษฐกิจในประเทศหลังการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า คลี่คลาย
ที่ให้แก่เมืองของเราเนี่ยแหละครับ เนี่ยครับเรื่องท่องเที่ยวเนี่ยจริงๆไม่ใช่ว่ามาที่ใดที่หนึ่งนะครับพัทยาเราเป็นเมืองที่มีแหล่งท่องเที่ยวมากมายเหลือเกินนะครับซึ่งหลายท่านนี่อาจจะรู้ไม่หมดนะครับเราก็มีให้เขาได้เลือกครับมาเที่ยวชายหาดก็มาที่สวนเราก็มีที่ว่าจะดูว่าไปไหนต่อได้นะครับเราก็เลยเริ่มโครงการอันนี้ที่จะเอาโบรชัวร์ของแต่ละที่ต่างๆเนี่ยมาไว้ที่สวนของเราที่นี่นะครับก็คงจะมีอีกหลายที่นะครับที่เราจะเป็น Information Center สำหรับเมืองพัทยาของเราเนี่ยครับ
นะครับก็ต้องแสดงความยินดีแล้วก็ขอบคุณกับทางสวนนงนุชนะฮะที่ได้จัด โซนนี้ขึ้นมานะครับเป็นเป็น Tourist Information Center เนี่ยเพราะว่าจริงๆอ่ะในด้านของนงนุชเองเนี่ยเราเข้าใจกันอยู่แล้วว่านักท่องเที่ยวมาจำนวนมหาศาลถูกไหมฮะดังนั้นน่ะเหมือนเป็น center ที่จะกระจายข่าวข้อมูลข่าวสารด้านการท่องเที่ยวต่างๆนะฮะไม่ว่าจะเป็น ข้อมูลโรงแรมที่พักแหล่งท่องเที่ยวร้านอาหารที่อยู่ในพื้นที่ของพัทยาชลบุรีเนี่ยผมว่ามันจะเกิดการท่องเที่ยวเชื่อมโยงนะฮะมีจุดที่เป็น center นอกจากนี้เนี่ยคือในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานที่มันขยายตัวออกมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทางด่วนที่เกิดขึ้นหรือสุวรรณอู่ตะเภาที่จะเสร็จสมบูรณ์ในอนาคตนะฮะซึ่งจุดของสวนนงนุชเนี่ยใกล้มากแล้วก็นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่รู้จักอยู่แล้วนะฮะดังนั้นเนี่ยมันจะเป็นอีกจุดหนึ่งที่สามารถที่กระจายข้อมูลข่าวสารนะฮะให้กับนักท่องเที่ยวอื่นๆได้ได้รับทราบข้อมูลและก็สามารถที่จะ กระจายตัวไปเที่ยวไปพักในโรงแรมในโซนของพัทยาชลบุรีทั้งหมดได้ได้เป็นอย่างดีนะ
พลตรีพรชัยอินทนูผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสี่ เป็นประธานในพิธีเปิดรับส่งทหารกองเกินเข้าประจำการผลัดที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยร้อยเอกอนุสรณ์อ่อนน้อมเป็นผู้ควบคุมแถวได้นำกองทหารกองเกินที่ถูกเข้ากองประจำการแผนกทหารบกแผนกทหารเรือและแผนกทหารอากาศผลัดที่ หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มากระทำพิธีรับส่งทหารกองเกินเข้ารับราชการเป็นทหารกองประจำการมีจำนวน สี่ร้อยยี่สิบหก นายพลตรีพรชัยอินทนูกล่าวว่าขอต้อนรับน้องๆทหารกองเกินที่ถูกเข้าประจำการและผู้ปกครองที่มาส่งบุตรหลานเข้ารับราชการเป็นทหารกองประจำการทุกท่านด้วยความยินดียิ่งถือว่าเป็นผู้ที่มีเกียรติอย่างยิ่งที่จะได้เสียสละอย่างสูงขอให้น้องๆที่มาเป็นทหารใหม่และผู้ปกครองจงภาคภูมิใจที่มีโอกาสได้เข้ามาเป็นทหารเพื่อรับใช้ชาติไม่ว่าจะปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งใดๆของหน่วยวันนี้การจัดกิจกรรมเปิดหน่วยฝึกเพื่อต้อนรับญาติทหารใหม่หลังจากเจ้าหน้าที่ได้เรียกชื่อทหารใหม่เพื่อแยกหน่วยเรียบร้อยแล้วผู้ปกครองญาติพี่น้องสามารถที่จะเข้าร่วมสังเกตการณ์วิธีการรับทหารใหม่และเยี่ยมชมอาคารสถานที่ต่างๆของหน่วยฝึกทหารใหม่ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่ร้านฟินมิลคาเฟ่แอนด์รีสอร์ทเปิดใหม่ถนนเลียบคลองห้า ตำบลคลองห้า อำเภอคลองห้า จังหวัดปทุมธานี เลยหออัครศิลป์คลองห้า สองกิโล เรียกได้ว่าช่วงนี้กระแสคาเฟ่เก๋ๆบรรยากาศเข้ากับธรรมชาติกำลังได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะคาเฟ่ที่สามารถมองเห็นชมวิวสวยๆของต้นไม้ สระน้ำ คูน้ำ ทุ่งดอกบัว และสามารถพายเรือเล่นได้อีกด้วย เหมาะกับการไปนั่งเล่นชมบรรยากาศพร้อมจิบเครื่องดื่มชิมอาหารอร่อย โดยฟินมิลคาเฟ่ซึ่งเป็นคาเฟ่เปิดใหม่ล่าสุดของปทุมธานีเปิดมายังไม่ถึงเดือนมีลูกค้าเข้ามาใช้บริการเป็นจำนวนมากซึ่งบรรยากาศดีมีที่นั่งริมล่องน้ำรับลมเย็นๆสำหรับเมนูอาหารที่นี่จะมีให้เลือกทั้งอาหารจานหลักเช่นข้าวหมูตุ๋นเสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มรสเด็ดเมื่อทานก็จะรู้สึกถึงความนุ่มของเนื้อหมูเป็นสูตรเด็ดของทางร้านและทางร้านยังมีเมนูอีกหลากหลายมากมายให้ท่านได้มาลิ้มลองส่วนเมนูเครื่องดื่มก็จะมีให้เลือกทั้งเมนูกาแฟอิตาเลียนโซดาเครื่องดื่มปั่นส่วนเมนู signature ของทางร้านก็คือฟินมิล Signature คือกาแฟใส่น้ำมะพร้าวออร์แกนิกเมนูนี้เอาใจคอกาแฟที่ชอบรสเข้มหอมด้วยน้ำมะพร้าวแก้วนี้จะได้รสชาติแบบธรรมชาติเพื่อให้เข้ากับบรรยากาศและยังช่วยลดโลกร้อนได้อีกด้วยโดยทางร้านเปิดให้บริการวันอังคารถึงวันอาทิตย์ปิดทุกวันจันทร์เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สี่ หก หก แปด แปด หนึ่ง หนึ่ง เก้า หรือ ศูนย์ เก้า สาม หก เก้า สอง หก หก เก้า สาม
ที่ต้องการสถานที่พักผ่อนหย่อนใจมีอาหารมีกาแฟกินในราคาที่สบายกระเป๋านะครับก็ขอเรียนเชิญมาที่ฟินมิลคาเฟ่ครับร้านเราอยู่ตรงเส้นเลียบคลองห้าฝั่งคลองห้าตะวันออกนะครับเลยจากหออัครศิลปินมาประมาณสองกิโลเมตรครับก็ร้านเรานะครับมีเมนูอาหารของหวานของคาวและเครื่องดื่มหลากหลายไว้บริการลูกค้านะครับสำหรับเมนูที่แนะนำและอยากจะเชิญชวนลูกค้าทุกท่านมากินก็คือเมนูฟินมิล Signature ครับเป็นน้ำกาแฟผสมกับน้ำมะพร้าวออร์แกนิกที่เป็นน้ำมะพร้าวที่เขาเลี้ยงแบบออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยไม่มีการ add syrup เลยเพิ่มเติมจะเป็นความหวานจากธรรมชาติของน้ำมะพร้าวเขาเลยครับ แล้วก็ท่านใดที่สนใจจะมาเที่ยวนะครับสำหรับวันเสาร์อาทิตย์ก็คือพาบุตรหลานมาเที่ยวเล่นได้เราจะมีเรือมีกิจกรรมให้ท่านได้ทำร่วมกับครอบครัวนะครับร้านเราจะเปิดบริการทุกวันจะปิดทุกวันจันทร์ครับ เปิดเวลา แปดโมงครึ่งถึง หกโมงเย็นครับผมมาเที่ยวมาอุดหนุนที่ร้านเรานะครับขอให้ทุกท่านสบายใจได้เลยครับว่าท่านจะได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการทำให้โลกของเราน่าอยู่มากยิ่งขึ้น packaging ของร้านเราไม่ว่าจะเป็นแก้วฝาหลอดหรือถุงพลาสติกเราจะใช้ในแบบย่อยสลายได้หมดเลยนะครับเราเชื่อว่าการที่ทุกคนเนี่ยร่วมมือกันคนละนิดคนละหน่อยเนี่ยเราจะสามารถสร้างโลกที่สวยงามและน่าอยู่ได้มากขึ้นแน่นอนครับท่านที่มาเดินทางมาไม่ถูกก็สามารถติดตามได้ในหน้าเพจ Fin Mill Cafe and Restaurant ได้นะครับเราจะมีการใส่ลิงก์ Google Map เอาไว้แล้วนะครับหรือสะดวกโทรมาติดต่อก็โทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ หก หก แปด แปด หนึ่ง หนึ่ง เก้า ครับ ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านเข้ามาทานมาชมมาเที่ยวได้เลยครับขอบคุณครับ
ที่ห้องประชุมศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตสิบเจ็ดจังหวัดจันทบุรีนายอลงกรณ์ ไอครัตน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเป็นประธานพิธีเปิดโครงการฝึกทบทวนเพิ่มทักษะการประกอบและติดตั้งสะพานถอดประกอบได้ รวมทั้งทักษะการช่วยเหลือผู้ประสบภัย โดยมีการระดมเครื่องมืออุปกรณ์ทรัพยากร เครื่องจักรกล บุคลากร เจ้าหน้าที่ศูนย์ปภสิบเจ็ด ทหารตำรวจอส เจ้าหน้าที่ป้องกัน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานภาคีเครือข่าย เข้ารับการอบรมจำนวน ห้าสิบ นาย เป็นการป้องกันและเตรียมความพร้อม กรณีเกิดสาธารณภัยต่างๆ จะได้บูรณาการความร่วมมือในการลดความเสียหายในชีวิตและทรัพย์สินของราษฎร ทั้งนี้ในส่วนของการภาคปฏิบัติจะมีการฝึกทบทวนในการประกอบและติดตั้งสะพานถอดประกอบได้ที่ต้องอาศัยแรงงานคนเป็นหลัก การใช้เครื่องสูบน้ำขนาดท่อส่ง สิบสี่ นิ้ว การใช้เครื่องสูบน้ำบรรเทาอุทกภัยขนาดใหญ่ รวมถึงการประสานงานเรือยนต์กู้ภัย การช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางน้ำ มีระยะเวลาในการอบรมฟื้นฟู สาม วัน ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่สวนมะขามหวานไร่ของนายสมบูรณ์บุตรสุยอายุ ห้าสิบเก้า ปี พื้นที่หมู่ที่ เจ็ด บ้านวังไทรทอง ตำบลซับเปิบ อำเภอวังโป่ง จังหวัดเพชรบูรณ์ ได้มีชาวบ้านและเซียนหวยจำนวนหนึ่ง จัดเตรียมดอกไม้ธูปเทียน พร้อมเครื่องเซ่นไหว้ เพื่อประกอบพิธีขอหวยที่ไม่ธรรมดา ตามความเชื่อโบราณจากพญาบึ้ง ซ้ำเป็นครั้งที่สอง หลังจากที่งวดที่แล้วพญาบึ้งคาบตัวเลขขึ้นมาให้ แปด ตัวเดียวแต่ปรากฏว่าครั้งนี้คาบขึ้นมา แปด ตัวเดียวเท่านั้น งวดนี้จึงเตรียมขอโชคลาภจากพญาบึ้งอีกหน หวังนำเลขเด็ด แปด ไปเสี่ยงโชค เมื่อไปถึงพบนายเสนเชื้อหงอายุ หกสิบสาม ปี อยู่บ้านเลขที่ สามสิบแปด หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลซับเปิบ อำเภอวังโป่ง จังหวัดเพชรบูรณ์ พร้อมด้วยชาวบ้านและเซียนหวย ได้ช่วยกันนำกระดาษปากกา มาเขียนตัวเลขเรียงลำดับจาก ศูนย์ถึงเก้า ขึ้นมาทั้งหมด สาม ชุดด้วยกัน และได้ตัดกระดาษแยกตัวเลข พร้อมทำการม้วนกระดาษให้เรียบร้อย จากนั้นประกอบพิธีขอหวยบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เจ้าที่เจ้าทางตามความเชื่อโบราณ พร้อมทั้งนำม้วนกระดาษที่เขียนตัวเลขค่อยๆหย่อนลงไปในปากรู เนื่องจากมีความเชื่อกันว่าพญาบึ้งเป็นสัตว์นำโชค และมีความสำคัญรูของพญาบึ้ง จะต้องทำรังหันปากรูไปทางทิศตะวันออกเท่านั้น เช่นเดียวกับพญาบึ้งรังนี้ ที่เข้าตามตำราโบราณทุกประการจึงถือประกอบพิธีขอหวยได้ เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.กบินทร์บุรีได้รับแจ้งทางวิทยุ ศูนย์หนึ่งเก้าหนึ่ง ว่ามีผู้ขอความช่วยเหลือเหตุชายคลุ้มคลั่งพยายามใช้อาวุธปืนถึงสองกระบอกทำร้ายแม่บังเกิดเกล้าและพี่สาวที่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยหนึ่งทับหนึ่ง หมู่ที่สี่ ตำบลเมืองเก่า อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี หลังรับแจ้งจึงจัดกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจจำนวนหนึ่งเข้าไปยังที่เกิดเหตุที่บ้านหลังดังกล่าวเป็นบ้านสองชั้นครึ่งไม้ครึ่งปูน มีชาวบ้านหลบๆซ่อนๆดูเหตุการณ์อยู่ภายในบ้านชั้นล่างมีชายวัยกลางคนทราบชื่อคือนายสมพงษ์หรือไก่สีอ่อนอายุ สี่สิบสาม ปี เอะอะโวยวายในมือทั้งสองข้าง มีอาวุธปืนไม่ทราบชนิดแกว่งไปมา เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงกันชาวบ้านออกไปให้ห่าง เพราะอาจเกิดอันตราย ก่อนเข้าไปทำการเจรจากับนายไก่นานร่วมชั่วโมงแต่ไม่เป็นผลนายไก่ยังคงเอะอะโวยวายไม่หยุดด้านนางสาวภัทรพรสอนสวัสดิ์พี่สาวของนายสมพงษ์หรือไก่ที่หลบหนีออกมาด้านนอกได้เปิดเผยว่าน้องชายซึ่งอดีตเคยเสพยาเสพติดจนป่วยเป็นจิตเวชญาตินำส่งรักษาตัวที่โรงพยาบาลจิตเวชจังหวัดสระแก้วจนอาการดีขึ้นแต่ก็มีอาการเอะอะโวยวายบ้างในบางครั้งแต่ไม่รุนแรงมาช่วงเที่ยงวันนี้น้องชายมาขอเงินแม่แต่แม่ไม่มีเงินให้เลยโกรธโมโหโวยวายและเอาปืนซึ่งก็ไม่รู้ว่าน้องชายไปเอามาจากที่ไหนมาขู่แม่กับตนว่าจะทำร้ายตนจึงพาแม่หลบหนีออกมาแจ้งขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ตำรวจต่อมานางสาวสุพรรณสอนสำแดงผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สี่ได้เข้ามาช่วยเกลี้ยกล่อมโดยใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงนายสมพงษ์มีท่าทีอ่อนลงจนสุดท้ายยอมเข้าไปในห้องเอาปืนทั้งสองกระบอกที่ไปล่ามไว้กับคาโต๊ะก่อนออกมามอบตัวท่ามกลางความโล่งใจของญาติและชาวบ้าน
ครับคุณผู้ชมครับทั้งหมดนี่คือข่าวสารที่ทางทีมข่าวสยามโฟกัสไทม์ทีวีออนไลน์ทั่วทั้งประเทศนะครับลงพื้นที่ทำข่าวสารต่างๆเพื่อนำมานำเสนอต่อคุณผู้ชมนะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการสยามโฟกัสไทม์ทีวีออนไลน์ได้ผ่านทางสี่ช่องทางด้วยกันช่องทางแรกทางเว็บไซต์สยามโฟกัสไทม์นะครับช่องทางที่สองทางแฟนเพจ Facebook สยามโฟกัสไทม์ช่องทางที่สามทาง Facebook สยามโฟกัสไทม์และช่องทางที่สี่ทาง YouTube สยามโฟกัสไทม์ครับฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมข่าวทีมงานของเราในการที่จะลงพื้นที่ทำข่าวสารต่างๆนำมานำเสนอต่อคุณผู้ชมนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ